งงใจต้องด่าขนาดนี้เลยเหรอ ยุ้ยจีรนันท์เจอเม้นดราม่าด้วยข้อหาเดิมๆ เพราะช่วงนี้นะครับกระแสพระนางเบอร์ใหญ่วิกหมอชิตทยอยไม่ต่อสัญญาผันตัวเป็นอิสระกันอยู่เรื่อยๆนะครับล่าสุดก็มี สี่ ตัวท็อปแนวหน้าอย่างพอสสลันนะครับมินพิชยา แซมมี่คาเวลและพิมพิมประภาเลยไม่วายนะครับเหล่าชาวเน็ตผู้รักและภักดีกับวิกหมอชิตเป็นเดือดเป็นร้อนแทนแห่ถล่มคอมเมนต์ดราม่าด้วยข้อหาเดิมๆนะครับอย่างว่าเนรคุณไปตามๆกันนะครับรวมไปถึงอีกหนึ่งอดีตตัวแม่ของวิกหมอชิตที่ตอนนี้ผันตัวเป็นอิสระอย่างสาวยุ้ยจีรนันท์เองก็พลอยฟ้าพลอยฝนโดนดราม่านี้ไปด้วยนะครับหลังจากที่เจ้าตัวลงภาพโปรโมทละครเรื่องใหม่ที่รับเล่นให้กับทางช่องแปดนะครับอย่างละครเรื่องนะครับเล่ลุนตยานะครับซึ่งภาพก็เป็นภาพ fitting ตอนที่เธอใส่เสื้อผ้าหน้าผมนั่นเองนะครับ และล่าสุดนะครับเจ้าตัวก็โพสต์ผ่าน ไอ จี ตัวเองนะครับแล้วก็เขียนแคปชั่นว่าลุนตยาทางช่องแปดฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะเท่านั้นแหละดราม่ามาทันทีมีเกี้ยนเข้ามาแซะด้วยคำหยาบคายทันทีแต่ถึงจะโดนดราม่าหนักแบบนี้สาวยุ้ยก็ยังมีมารยาทตอบกลับไปว่าอย่างน้อยมาดูรูปและกดคอมเมนต์ให้ก็ขอบคุณแล้วค่ะ โดยชาวเน็ตคนดังกล่าวนะครับได้คอมเมนต์บอกว่านะครับไม่ดูค่ะฝากให้ดูแม่มึงเถอะนะคะละครกาก เนรคุณช่องเจ็ดนะครับหลังจากนั้นนะครับยุ้ยจีรนันท์เนี่ยก็ตอบแบบสุภาพว่าอย่างน้อยมาดูรูปและกดคอมเมนต์ให้ก็ขอบคุณแล้วค่ะต้องยอมใจยุ้ยจีรนันท์จริงๆที่ตอบเกลี้ยนคีย์บอร์ดได้อย่างสุภาพแบบนี้แถมไม่มีการด่ากลับแต่อย่างใดนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข่าวสารอัปเดตกัน